ก็ชอบ คลิป จะชอบอะไรที่ช่วยคลิปคลิปคลิปนี้ก็ก็ฝากก็เลยแชร์รัวๆเลย ก็ว่าจะลืมไปแชร์ต่อให้เพื่อนดูด้วย เพื่อข้าก็รู้ว่าผมทำคลิปออนไลน์รถเมล์อยู่ วันนี้ผมก็ทำคลิปออนไลน์รถเมล์ใช้ คลิปที่มันกำลัง เราลำ ลองส่งไปเรื่อยๆ และนี่ที่ผมส่งไปก็คือ รถเมล์ใช้สายสี่สิบสี่ศูนย์ คือเดิมคือสายห้าสิบหก เป็นระบบอากาศอดีตเป็นสีเหลืองปัจจุบันเป็นสีฟ้า เหมือนซ้ายเหมือนขวาก็คือสะพานกรุงธนบางลำพู เริ่มจาก บางลำพู ข้าม ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านป้ายโรงเรียนศึกษานารี เลี้ยวเข้าถนนอิสรภาพผ่าน เอ็ม อาร์ ที อิสรภาพ เกี่ยว เกี่ยวข้าวกับรถตรง <laughs> กับรถใต้สะพาน ผ่านตลาดบางขุนศรี ขึ้น สถานี รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า บางยี่ขันสถานีรถไฟฟ้า สถานี บางขุนนนท์ สถานีรถไฟฟ้า สถานีเจริญธร แล้วก็ เลี้ยวเข้าถนน สังยี ผ่านป้ายตลาด กรุงธนบุรี สะพานกรุงธน ผ่าน ผ่านคุรุสภา มาที่สุดที่ ที่สุดที่ บางลำพู เกียร์สมัครจะมีแชร์ห้าสิบหก ใช้สี่สิบสี่ศูนย์ตอน อนาคตอาจจะเปลี่ยนรถเมล์ไฟฟ้า ลงทุนกับบริษัทไทยสมาย ก็เลยไปติดตามที่เพจไทยสมายด้วย ขอถึงก่อนดีก่อน ถ้าไปติดตามเพจไอเจมการเจริญกับไอเจมขนส่ง การเจริญอันนั้นอันนั้นอันนั้นผมไม่ได้เป็นผู้ประกอบการนี่ผมเสริมให้ อันนี้ผมไม่ได้เป็นผู้ประกอบการในรถ นี่ผมขอเสริมให้ หลังจากได้คุณกู้ ขู ขอเสริมอีกอย่างหนึ่ง ตามที่เพจไทยสมัย กับอีก กับไอพีบริษัทเริ่มที่ ค้นหาเจอได้คือบริษัทเอการพาณิชย์การเรียนรู้ที่กับบริษัท ในบริษัทเลย ครับโอ้ผม อ้ามโอเดค่ะห้าม ครับเอาบริกสิทธิ์กมาอยู่ขอเสริมให้ บางคนไม่รู้ว่าออฟไปแล้ว เอาลง YouTube แล้วก็มันก็ผิดกฎหมายกัน อย่าออฟเถอะนะครับขอร้องอย่าออฟเถอะ วันนี้สวัสดีครับ